สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์ใครใช่ไหม คือ จะเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ ค่ะอืมคลิปนี้เป็นคลิปที่ตื่นเต้นพอสมควร เพราะว่า จะเซอร์ไพรส์ คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยเงิน ด้วยเงินสด นี่เลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาท คนละหนึ่งหมื่นบาทถึงเป็น นี่ ไปกดมาเมื่อกี้ ถึงเป็นเงินที่แบบไม่เยอะ ไม่เยอะสำหรับเขา หรือว่าเขามีเยอะกว่าเราเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่ก็คือแบบด้วยที่ที่เราแบบ เออ อยากจะให้เขาคือแบบหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ เพิ่งไปกดมาสดๆร้อนๆแต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะไปไปกดมาเฉยเออไปกดในตู้นั่นแหละมาเฉยทีเดียวสองหมื่นก็จะให้ก็จะเซอร์ไพรส์คนละหมื่นวันนี้เป็นวันที่ วันที่วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เกือบเอาง่ายๆแบบใกล้จะ เข้าวันแม่ละใกล้จะถึงวันแม่ละแต่ที่ที่จริงอะอยากจะเซอร์ไพรส์วันแม่ แต่ก็กลัวแบบเออไม่มีเวลาแล้วก็แบบสถานการณ์โควิดโควิดทั่วไปอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบ เฮ้ยเราจะไม่มีเวลาหรือเปล่าจะนู่นจะนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแล้วก็คิดไปทั่วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ อาจจะช่วงวันแม่เราอาจจะไม่มีเวลาเพราะว่าเราถ่ายงานหรืออะไรเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยเราว่างมาสองวันละอืมก็เป็นช่วงที่เออพักผ่อนด้วยก็ไม่ไม่ได้ทำคลิปอะไรเนาะก็จะมาเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ จริงๆอ่ะคนละหมื่นหนึ่งอ่ะไม่เคยยังไม่เคยให้เขายังไม่เคยให้เขาด้วย จะเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะคะ คลิปนี้จะเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่คนละหนึ่งหมื่นบาท ก็คือพ่อกับแม่ก็คือคนที่ ซื้อรถคันนี้ให้กับ แนนเนาะเออจริงซื้อรถคันนี้ให้กับแนน ซึ่งรถคันนี้ก็ออกมาได้ประมาณ เจ็ดปีแล้วมั้งเจ็ดปีหรือแปดปีนะคะ วันนี้ เออเจ็ดปี น่าจะนั่นแหละเจ็ดขึ้นอ่ะเออ รถคันนี้ราคาประมาณ รวมทั้งหมดแล้วนะ รวมทั้งหมดประมาณล้านเจ็ด ล้านเจ็ด จริงๆอ่ะตอนแรกอะดาว ดาวมา ดาวก็คือแม่ พ่อแม่ก็ดาว ดาวให้ก็คือ คือพ่อเป็นคนทำงานหลักๆเลยอ่ะก็แม่ก็เป็นคนช่วยพ่อทำงาน ส่วนแม่มีที่พ่อทำด้วยแรง ก็คือเขาก็เหมือนประกบกันทั้งคู่อีกคนนึงทำงานอีกคนนึงมีที่นึกออกไหมเออก็อันนี้ไม่ได้มาโชว์เออต้องบอกก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่ได้มาโชว์ว่ารวยหรืออะไรหรือว่ามีเงินหรืออะไรเงี้ย ก็คือแบบยังไม่เคยให้เขาขนาดนี้ยังไม่เคยให้เขา ก็สมควรจะให้เขาแหละ เพราะว่าเขา ให้เราเยอะกว่าที่เราให้เขาอีกด้วยซ้ำไป เราไม่ได้เรียกร้องเขา เอ้ยเขาไม่เคยเรียกร้องจากเรา เราอะเป็นฝ่ายอยากได้ด้วยซ้ำไป อย่างเช่นรถคันนี้เออเราก็อยากได้คือเห็น เห็นมันก็สวยอะเนาะเอออันนี้เป็นรถ Honda Accord นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอืมแล้วก็ไม่ไม่เคยที่จะเออได้ทำคลิปขอบคุณหรืออะไรอย่างงี้กันแล้วแต่เนาะเพราะว่าพ่อกับแม่ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรอย่างงี้เนาะ เออ แล้วอีกอย่างตอนนั้นแนนก็ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรด้วย อืมแล้วช่วงเนี้ยก็ ช่วงเนี้ยว่างก็เลยอยากจะมา อยากจะมาทำคลิปแล้วก็แบบปกติก็ให้แบบครั้งละพัน บ้างสองพันบ้าง ถือว่าเยอะแล้วอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็เออเราก็ยัง เอ่อ ยังหาเงินไม่ได้เยอะขนาดนี้เออปีนี้ก็แบบเป็นเป็นช่วงโควิด แต่ก็แต่ก็แบบเออได้ค่อนข้างเยอะหน่อย แล้วก็เขาก็ซื้อโทรศัพท์ให้ด้วยในช่วงที่แบบจังหวะที่เราไม่มีเงิน คือเขาเขาให้เรามาตลอด ให้มาตลอดแล้วไม่เคยแบบว่าที่จะมาขอคืนหรืออะไรคุณทุกคน เงินสองล้านอ่ะเออเกือบสองล้านอ่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะเป็นรถ คันเก่าเป็น Honda Jazz คันเก่า อันนั้นก็ซื้อสดให้ อ่าซื้อสดให้แต่เป็นมือสองเนาะประมาณสี่แสนห้าแสนก็คือซื้อเงินสดให้ ก็ไม่เคยที่แบบเอยได้ให้เขาตอบแทนกับที่เขาให้เรามาอะไรเงี้ยถึงไม่คุ้มไม่เคยไม่เคยคุ้ม แต่คือเราก็คิดจะให้เราก็ให้นู่นให้นี่บ้างแต่ ให้บางครั้งก็ห้าพันหรืออะไรเงี้ยบางครั้งเออเราให้เยอะสุดอะไรเงี้ยแต่แต่ไม่เคยให้ถึงถึงครั้งละคนละหนึ่งหมื่นบาทเนาะแล้วก็เออ เอ่อรถคันนี้เออต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยตอนรถคันนี้ดาวมาตอนแรกอะ่ะ พ่อกับแม่ก็ก็เป็นเงินพ่อกับแม่ ดาวให้แปดแสน แล้วที่เหลือเออส่งมาประมาณปีหนึ่งส่งส่งเราก็ได้ส่งเองอยู่ประมาณสี่ห้างวดมั้งส่งงวดละ สองหมื่นหนึ่งตอนนั้นเราก็ แนนถ่ายรายการที่ ที่อยู่ที่ อาร์ เอส ที่กรุงเทพอ่าตอนนั้นอะช่วงนั้นก็เออพอพอมีเงินอยู่เหมือนประมาณว่าถ่ายวันละสองเทปสองเทปเทปละสามพันเนาะอืมวันหนึ่งเออเราก็เออแล้วก็มีเงินอยู่แล้วก็แบบมาทำช่วยเขาทำสวนบ้างนู่นนี่นั่นหลักๆเลยอ่ะก็คือแบบเออเราอ่ะอยู่กับพ่อกับแม่ตลอดอะไรเงี้ยเออแนนมีพี่สาวคนนึงแต่ก็แบบเออเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากมายอะไรเงี้ยเออแต่ก็มีที่หลักๆเลยคือแนนจะเป็นคนช่วยงานเขาทั้งตัดหญ้าตัดลงตัดหญ้าขับรถไถตัดหญ้าอะไรเงี้ยเออ ถามว่า แค่ช่วยเขาแค่เนี้ยเออเขาก็ดีใจแล้วแต่คือที่ที่ตัดสินใจให้ครั้งเนี้ยคือ ไม่ได้ให้มานานแล้วตั้งแต่แต่งงานแต่งงานก็เกือบจะสามปีละอืมแล้วคราวนี้พอมี อ่าแล้วช่วงแต่งงานไปก็ แรกๆก็ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างอ่าได้ช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างก็คือให้แฟนช่วยบ้างไม่ได้ช่วยบ้างอ่ะแล้วพอท้องเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอีกเลยก็มีทำบ้างนิดๆหน่อยๆช่วยเขาอ่ะเออทำบ้างนิดๆหน่อยๆก็คือให้แฟนช่วยบ้างแฟนก็เออเหมือนเออเป็นคนที่แบบเออไม่ค่อยรู้เรื่องสวนเรื่องอะไรเท่าไหร่เนาะก็ เออไม่ได้ให้เออก็คือไม่ได้เต็มที่ก็ส่วนหลักๆเลยส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นพ่อทำอยู่คนเดียวซะส่วนใหญ่เออคือทำ เออทำก็คือเขาก็เหนื่อยอ่ะบางครั้งเขาเขาก็อยากใช้เงินแล้วแบบบางครั้งขอแม่เขาก็แบบแม่เป็นคนประหยัดเนาะก็แบบ ให้บ้างไม่ให้บ้างอะไรเงี้ยเออเขาก็อยากจะใช้เงินบ้างอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ พ่อด้วยอะแต่สำหรับแม่ก็ต้องให้เขาอยู่แล้วเพราะว่า เขาให้เรา สองเออเป็นสองสองล้านกว่าบาทเอาไม่เนี่ยไม่ต้องเอาเฉพาะเป็นค่าไอเป็นเรื่องรถอะก็สองล้านสามล้านแล้วนะ เราก็ไม่ได้เคยได้ตอบแทนเขาเลย ซึ่งมันเทียบไม่ได้กับเงินแค่เงินเงินแค่หมื่นเดียวสำหรับที่เออเนี่ยจะให้เขา แล้วพอส่งมาได้ประมาณปีหนึ่ง แม่ก็ไปปิดรถให้เลย ปิดรถคันนี้ คือเอาเงินไปเป็นก้อนเลย เอาไปให้ที่ศูนย์ฮอนด้าที่กรุงเทพ ก็ได้ส่วนลดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนลดดอกเบี้ยเนาะอืมคราวนี้ก็แบบทำเรื่องโอนเรื่องอะไรกันเรียบร้อยก็ได้เล่มมา เล่มนี้ก็ไม่ได้เป็นชื่อพ่อกับแม่เลยนะเขาก็ให้เป็นชื่อแนนเลยเออ ซึ่ง แต่ก็คือแบบมีใครหลายคนทุกคนนะแบบเออคิดว่าแบบเฮ้ยแนนไม่ได้ทำงาน แนนเป็นคนที่แบบบางครั้งทำงานอะไรแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้เอาลงโซเชียลไม่ได้เอาลงเฟซไม่ได้เอาลงอะไรเงี้ยบางครั้งทำงานช่วยพ่อแม่ก็ไม่ได้เอาลง คือ เวลาไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยบางครั้งก็เอาลงเออ แบบสวยๆงามๆเออก็เอาลงอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าไปถ่ายรายการก็นานๆทีเอาลงอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าไม่ได้ทำงาน แล้วทำไมถึงแบบมีรถหรูขับ มีรถดีๆขับ ไม่ใช่มือสองเป็นป้ายแดง เออรถระดับผู้บริหารบ้างอะนะที่เคยได้ยินมา มีเสี่ยเลี้ยงหรือเปล่า แล้วก็ไปคุยให้พ่อกับแม่ฟัง คุยให้ฟังตลอด พ่อกับแม่บอก เสี่ยเสี่ยหัวงอกนั่งอยู่บ้านนี่ไงทำสวนอยู่นี่ไง เออ ที่ซื้อให้อ่ะ เอออันแหละ เกิดมานะต้องบอกก่อนนะเกิดมาไม่เคยคิดจะเป็น เมียน้อยใครหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติจะให้เป็นนะโอ้ไม่ยากเลย มีมีขอเลี้ยงขออะไรเงี้ยเออขออยาก เลี้ยงดูอยากจะแบบเอาเงินให้อันนู้นนี้ แต่เป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ชอบขอคนอื่น ไม่ชอบเป็นที่สอง แล้วก็ไม่ชอบแบบไปแย่งสามีคนอื่นหรืออะไรเงี้ยจะพูดว่าผัวแต่ก็กลัวแบบเออ หยาบคายเออเราก็ต้องแบบอีนี่หน่อยนิดนึงมาคลิปนี้รู้สึกตื่นเต้นมากไม่เคยที่แบบว่ามา เออมา เซอร์ไพรส์เยอะขนาดนี้จริงๆอะอยากจะเซอร์ไพรส์เยอะกว่านี้แต่แบบ ทรัพย์ยังไม่ค่อยพอกำลังทรัพย์ยังไม่ค่อยพอเนาะเออเรามีแค่นี้เราก็แบบเออให้แค่นี้ก่อนเพราะเราก็มีลงมีลูกเอาไว้เลี้ยงลูกบ้าง เอาไว้เจือจุนครอบครัวเราบ้างเมื่อกี้มันตัดไปต่อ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 นะคะ ก็ อืมเราก็มีลูกบ้างเราก็เอาไว้แบบว่าคอยดูแล support ลูกบ้าง support ครอบครัวเราบ้างเผื่อแบบขาดเหลืออะไร อันนี้เป็นเงินเก็บ อันนี้เป็นเงินเก็บส่วนตัวของแนนที่ถ่าย ถ่ายงานรีวิว เพราะช่วงนี้โควิดไปไหนไม่มาไหนไม่ได้ จะเงินทั้งหมดนี้เป็นเงินเก็บที่ถ่ายรีวิวสินค้า แล้วส่วนใหญ่จะเอาเก็บไว้ให้ลูก ไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ แต่ก็คือแบบ ตอนเรามีครอบครัวแล้วมีอะไรแล้วอะเออก็คิดว่าตอนนั้นขอตังค์เขาซื้อโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย อ่า เรามีครอบครัวเราไม่คิดว่าเขาจะให้เขาก็ยังให้เราอยู่ ซึ่งเราก็แบบตอนนั้นโทรศัพท์เราพังกระทันหันเลยอะมันถ่ายงานไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เลย จริงๆอะให้คนละหมื่นเนี่ยยังเทียบอะแบบของราคาแบบ ไม่เท่าไหร่อะอย่างโทรศัพท์สามหมื่นอะยังเทียบไม่ได้เลยกับที่เขาให้มาเอาคิดเอาแค่นี้ แล้วก็ที่เขาเลี้ยงเรามาเรายังไม่ได้คิดเออเรายังไม่ได้อันนี้ตอบแทนเหมือนประมาณว่าโอ้โหเรามีแค่เล็กน้อย แต่เขาแต่เราก็แบบตั้งใจที่อยากจะให้เขา อืม อันนี้ก็ ถามว่าเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะสำหรับเขาหรอกแต่แค่เราคิดจะให้ เออมันก็ก็ดีแล้วเนาะอันนี้จะนับให้ดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองหมื่น ก็จะ มาทำไอ้นี่ เอามาต่อกันแล้วจะทำเซอร์ไพรส์ตอนแรกก็นอนคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีถึงจะเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย จะมาต่อกันที่แรกจะใช้เย็บไอ้แม็กเย็บแต่กลัว แบบต้องแม็กไปแล้วกลัวแบบเงินมันขาดหรืออะไรเงี้ยคนอื่นเขาจะใช้ต่อไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนมันจะเสียเงินไปเหมือนจะทำให้แบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เงินชำรุดอะไรเงี้ยเออเผื่อแบบเขาใช้จ่ายอะไรกันคนต่อๆไปหรืออะไรเงี้ยหรือว่า เอาง่ายๆเงินมันหมุนเวียนกันอยู่อ่ะอืมก็คือแบบเออไม่อยากให้เงินเป็นชำรุดนะเนาะก็เลยเห็นส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าเอาแม็กเย็บกันนะแต่อันนี้แบบ จะใช้กาวนี้แปะเพื่อต่อๆกันเอาเนาะ อุ้ยตื่นเต้นพอพูดไปก็แบบว่า บางครั้งก็แบบเออก็จะอาจจะมีน้ำตาคลอบ้างนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟเนาะแล้วก็เออแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบสมควรให้เพราะว่า เวลาเราไปไหนไปไหนกับแฟนไปไหนกับพ่อคุณพ่อเนาะก็เป็นพ่อคุณพ่อของน้องพร้อมอ่ะอืม เขาก็ดูให้ตลอดแล้วเวลา แนนไปถ่ายงานอย่างเช่นไปถ่ายที่ทุ่งนาหรือว่าไปถ่ายงานที่ไหนไกลๆหรือว่าอะไร พ่อกับแม่เป็นคนดูให้ทุกครั้งต่อให้เขาจะต้องไปทำงานสวนทำงานอะไรก็แล้วแต่เขาก็ทิ้งงานของเขาเพื่อ สละงานของเขาเพื่อที่จะมาดูลูกให้เรา แล้วเขาก็ดูเป็น standby ดูให้ตลอดไม่เคยไม่เคยบ่น ไม่เคยบ่นลับหลังสักครั้ง ไม่ใช่ว่าเออเห็นมี สามีแล้วเห็นมี สามีแล้วแบบเออจะมาบ่นลับหลังให้ฟังไม่กล้าบ่นต่อหน้า อะไรเงี้ยไม่มีนะ ไม่เคยบ่นสักครั้งเลยจะไปอะไรเงี้ยแค่แบบถ้าจะไปกินหมูทองหมูไทยเงี้ยนะ ไม่เคยบ่นว่าแบบ โอ้มึงฝากกูอีกแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยบ่นแต่แค่ว่าแบบเออให้ประหยัดไม่อยากให้กินหมูกินหมูครั้งหนึ่งก็เออสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยเออเขาก็ให้ประหยัดแค่นั้นเอง แล้วเรื่องลูกเขยนี่นะไม่เคยไม่เคยบ่น เขาไม่เคยบ่นจะให้ต่อหน้า ก็ดีลับหลังก็ดีไม่เคยบ่นให้ฟังไม่เคยไม่ไม่เคยมาบ่นกับแนนด้วยเออ มีแต่เข้าใจลูกเขยแต่ไม่เข้าใจแนนเออ เนี่ยพอพูดก็แบบ พอพูดก็เหมือนแบบ ไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจขนาดนี้ แล้วเขาเป็นคนที่ไม่เรียกเป็นพ่อแม่ที่ไม่เรียกร้องอะไรจากลูกเลย เป็นพ่อแม่ที่ ไม่เคยเรียกร้องอะไรกับลูกไม่เคยเบียดเบียนลูก ทางทางอ้อมแล้วก็ ทางตรง <laughs> เออ ไม่ คือจริงๆนะไม่เคยไม่เคยเรียกร้องแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็อายุเยอะแล้วนะแม่ก็ เจ็ดสิบแปด พ่อก็หกสิบเจ็ดมั้งหกสิบเจ็ด หกสิบหกประมาณเนี้ยเขาห่างกันประมาณหกปี คล้ายๆแนนกับโอแหละ เออเขาจะลับหลัง อย่างบางคนนะเขาก็จะแบบเอ้ย พูดว่าเอ้ยทำไมผัวเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยพูดไม่เคยบ่นไม่เคยไม่เคยบ่นลับหลัง ไม่เคยพูดไม่เคยอะไร แต่มาบ่นกับเราก็ไม่บ่นนะไม่พูด มีแต่เข้าใจ คุณพ่อของน้องพร้อมด้วยเออ เข้าใจสามีเราด้วยซ้ำไปแบบเอ้ยมันคงอย่างนั้นอ่ะมันคงเหนื่อยมันมันเหนื่อยงอนอะไรแต่ทีเวลาเราแบบโอ้โห จะจะอ่อนแอไม่ได้จะอะไรไม่ได้แต่ว่าจะบ่นจะอะไรอย่างนี้ตลอด เออ นะคะแล้วก็ ห่วงห่วง เป็นห่วง โอเค เดี๋ยวก็จะมาทำ อุปกรณ์ไม่ไม่ค่อยครบนะคะเดี๋ยวจะมา ทำไอ้นี่ต่อต่อกัน เดี๋ยว ทำต่อต่อกันนะคะนี่ก็นั่งคิดอยู่ว่านอนคิดอยู่เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะจะจะเซอร์ไพรส์ยังไงจะให้แบบไหนจริงๆก็จะจะรอให้ถึงวันแม่แหละ จะรอให้ถึงวันแม่แล้วก็เซอร์ไพรส์ เออจะเซอร์ไพรส์วันแม่แหละเออเนี่ยคลิปเนี้ยก็ทำเพื่อจะ คือให้เขาอะ ให้เขาเนื่องในโอกาสวันแม่แหละแต่ก็คือ แม่กับพ่อก็จะให้พร้อมกันอยู่แล้ว แม่กับพ่อก็จะให้พร้อมกันเดี๋ยวแบบให้พ่อแล้วเออให้แม่แล้วพ่อไม่ได้พ่อก็จะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ถามว่าเขาเขาก็เป็นคนที่แบบ ไม่น้อยใจอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเออวันแม่ก็ต้องให้แม่อะไรเงี้ยแต่แต่แนนอะชอบให้พร้อมกันนี่ก็จะมาติดติด เอ้ยติดอย่างนี้ดีไหม เออจะติดอย่างนี้ จะมาติดอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้พับได้ไงถ้าติดอย่างนึงมันจะพับไม่ได้ นี่อย่างนี้ทุกคนว่าดีไหม นี่จะติดอย่างเงี้ยเออแล้วมันอย่างน้อยแบบถ้าเออถ้าเราไปแอบไปซ่อนตามซอกตามหลืบตามมุมอะไรเงี้ยเออมันจะได้แบบพับได้ไงเออเวลาทีเขาจะดึงออกมาอย่างงี้เนาะโอเคเดี๋ยวแนนขอต่อเงินก่อนนะคะต่อเงินก่อนแต่เวลาเราฉีกออกมาเออมันก็จะไม่ขาดเนาะเนี่ยเห็นไหมเงินธนบัตรมันก็จะไม่ชำรุดด้วยโอเคเดี๋ยวแนนขอ เริ่มแผนการนี้ก่อนนะคะเริ่มแผนการจะเซอร์ไพรส์ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวขอต่อก่อนนะคะเดี๋ยวมา พอเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่อีกทีค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ นี่เพื่อการถนอมเงินด้วยนะคะ เงินจะได้แบบว่าเออไม่ถูกเจาะรูเนาะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปดูกันว่า จะทำการเซอร์ไพรส์ยังไง ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบไหนดีที่สุด นะ เดี๋ยวไปดูไปดู เดี๋ยวคอยไปดู เดี๋ยวคอยไปลุ้น คอยติดตามกันต่อไปนะว่าจะทำยังไง จะเซอร์ไพรส์ด้วยวิธีไหนดี ซึ่งเป็นอะไรที่คิดหนักใจมากๆเลย โอเค อันนี้ก็ทำเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า